ทูบร่วมกันนะคะ
เพราะไม่อยากทำคนเดียวครับ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนกัน
คือ หลักๆเลย คือพอได้เริ่มทำ YouTube มาเนี่ยก็เลยรู้เลยว่าถ้าเกิดทำคนเดียวผมไม่รอดแน่ๆ เพราะมันจะมีเรื่องของการอย่างเช่นสมมติพอลูกค้าเข้าอะไรเงี้ยลูกค้าที่น่ารักเข้าเขาก็จะมีสคริปต์เข้ามาให้เราช่วยจัดการแล้วพิมพ์เขาก็จะเป็นฝ่ายเอกสารนู่นนั่นนี่ซึ่งผมก็แบบจะเข้าไปอ่านอยู่ในไลน์แล้วก็อ๋อโอเคโอเคอะไรเงี้ยตามน้ำไป
ใช่
เหมือนเขาคล่องกว่าเรา
มีมีตีกันบ้างไหมแบบว่าความเห็นไม่ตรงกันเรื่องเนี้ย
จริง
ตีกันนะ
ทะเลาะกันไหม
ไม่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 ทะเลาะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะมาหาตรงกลางว่าเราโอเคกับแบบนี้ไหมอยากทำคอนเทนต์นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าความตั้งใจแรกที่เราทำช่อง
ค่ะ
YouTube ขึ้นมา เพราะว่าเราอยากจะทำอะไรที่เราทำแล้วเราสนุกแล้วเรามีความสุขกับมัน เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวอยู่แล้ว
เที่ยว
แล้วเราก็เลย พอเราเซตเราเราเซตเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรวะ
อะไรอะ
พอพอเราเราเราเซตสิ่งที่เราอยากจะทำธีมที่เราอยากจะทำมาแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยง่ายต่อการที่เราเรามี
อ่าค่ะ
direction ว่าเราจะทำแบบเออทำอะไรก็ตามที่เรามีความสุขแล้วก็สนุกไปกับมันแค่นั้นพอ
อยาก memory เรื่องราวของเราสองคนด้วยไหมคะ
อะไรนะครับ
ดูสิ
เก็บความทรงจำ
memory เรื่องราว
ไม่ไม่ได้ memory เป็นจริง
สิ
ๆ แล้วเราอยากจะพาทุกคนไปเที่ยวเพราะว่าก่อนหน้าเนี้มันก็ทุกคนก็ น่าจะเจอวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า
เออ
มาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอมีโอ่กาสที่เราสามารถไปได้อย่างถูกต้องแล้วก็เราก็เลยอยากจะไปแชร์ประสบการณ์แล้วก็เหมือนพาทุกคนเนี่ยได้ไปเที่ยวกับพวกเราสองคนด้วย
ใช อืม ใช่คือเวลาเราไปเที่ยวเรารู้สึกว่ามันสนุกไงมันมี
อ่ะอย่าง
moment ที่เราแบบรู้สึกว่าเออถ้าคนได้มาเห็นเขาอาจจะ
อืม
enjoy ไปกับเราด้วยก็ได้อะไรเงี้ยนี่ก็เป็นแบบอีกหนึ่งเหตุผลที่แบบทำ
ใช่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 
YouTube เป็นแนวแบบไลฟ์สไตล์ของเราเลย
ครับผม
อ่ะแล้วอย่างไปเที่ยวทะเลอ่ะ
อย่างเวลาเออ
แล้วเวลาไปเที่ยวทะเลด้วยกันเราแบงก์ก็ชอบถอดเงี้ยพิมถามว่ายังไงบ้าง
ชอบอะไรนะคะ
แบบชอบแบบชอบถอดชอบโชว์ในจีอะไร
โอ้ชอบ อ่า
เออ
เงี้ย
เราผมเป็นคนชอบโชว์ด้วยเหรอครับ
เราเรา
ก็บอกแล้วอ๋อไม่ใช่ ไม่แต่ก็มันก็เอาไปทะเลก็ต้องผู้ชายเขาไม่ใส่ก็ก็หนูไม่เอางี้หนูไม่ได้ติดอะไรเรื่องเรื่องนี้อะไรเงี้ยมันก็เป็นเอ่อไลฟ์สไตล์ของเขา
เออ
ก็จะมีแค่ทักมาเอาอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้ว
ใช่ใช่
เหรอ
เหรอ
เออเออก็ถามไงว่าอีกแล้วเหรอ
อันนี้คือห่วงไหมคะ
ผมก็เลยบอกว่าครับ
ครับ
ห่วงไหมคะ
คำว่าเอาอีกแล้วเหรอนี่คือ meaning คือห่วงหรือยังไง
ไม่ก็บางทีก็อยากให้เขาเออใส่เสื้อผ้าที่มีในตู้บ้างเลย
แซวแซว
โอ้ย
แล้วเป็นยังไงบ้างเวลาเขาถอดแล้วมีส่วนมากคนก็จะเข้ามาเม้นแบบเต็มเต็มเต็มเลยพิมถามมองเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ก็ไม่ได้มองว่ายังไงก็ก็ ก็แปลว่าทุกคนอ่าเขาชื่นชอบก็ก็ดีใจด้วยเออเขา
เขาตลกเขาชอบอ่านแล้วแบบมาตลกอะไรเงี้ย
เออใช
เออแต่เราก็ภูมิใจที่เราได้โชว์
่ เออเขาออกกำลังกายหนักไง
ไม่คือผมก็ไม่ได้โชว์ขนาดนั้น หมายถึงว่าแบบมันก็มีบ้างเวลาถ่ายกับรุ่นพี่อะไรเงี้ย
เออ
เอ
ก็แบบถอดเสื้อเพราะเรา
เออ
อ
เราก็ดำน้ำเนาะเราก็แบบถอดเสื้อถ่ายรูปอะไรเงี้ยเป็นปกติ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าหลังๆช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้โชว์แล้วเพราะกำลังเพิ่มน้ำหนักอยู่
อ่า
ใช่ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้มีซิกแพค อาจต้องรอช่วงเวลาหนึ่งก่อนช่วงนี้ก็จะ ไม่ไม่ไม่ค่อยถอดเสื้อแล้ว
ค่ะ
ไม่เชื่อค่ะ
อ้าว
จะดูหลักฐาน
จะดูหลักฐาน
ดูถ่ายได้ไหม
เป็นไงบ้างพอคบกันเราเรา
เปิดไอจี